มัทพาเพลินคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีหยังมื้อนี้ พามาเบิ่งแกงหน่อไม้ สับอ่อนอ่อนจากหลังบ้านต้มให้มันเซาขมลั่วลั่วจ้า
พลังขี้มือคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เหนียวเหนียวนัวนัว ต้องคั้นด้วยมือเท่านั้น ต้องเป็นขี้มือเท่านั้น จั่งสิแซ่บ บัดนี้ก็เอาน้ำยานางพลังขี้มือ เทกองลงโลดพี่น้อง นี่ น้ำพลังขี้มือ นี่ละเบิ่งละเบิ่งพู้นน่ะ ไหลรั่วรั่วลงพุ่น นี่ล่ะจ้า อ่า บัดนี้ก็ใส่ตำบักพริกตำหอม ใส่ข้าวคั่วจ้า เอ้ย ใส่ข้าวเบือ ฟ้าวคนเด้อพี่น้อง ข้าวมันสิเหนียวติดหม้อจ้ะ อ่า คนเสร็จแล้ว ใส่อันนี้ต่อบัดเนี้ย ตะไคร้จ้า ไปบัดนี้ก็เริ่มปรุง หม้อฟดแล้วก็น้ำปลาแดกต่อพี่น้องเอ๋ย น้ำปลาแดกปลาแดกตอนเด้จ้า ผงฟรุ้งฟริ้งจ้ะ บ่ใส่บ่แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แต่บ่ใส่บ่กินจ้า ออปชันเสริมจักหน่อย เก็บลูกโดดจ้าพี่น้อง เก็บลูกโดด เก็บลูกโดด อยู่ไสล่ะมีบ่ลูกโดด ลูกโดดจ้า
ไปเก็บลูกโดดคราวเดียวมีคนหลอยเอาผักใส่หม้อให้แหมจ้า เนี่ยแล้วแล้วพี่น้อง มีผักขะแยงกับผักข่าเด้อตบท้าย ใส่แล้วก็คน ปิดไฟจ้า ได้ที่แล้วก็ตักเสิร์ฟ หอม